สนับสนุนโดยเซโอ อร่อยไม่ซ้ำใคร ว้าวทุกคำ คำไหนก็เซโอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ อาทิตย์นี้อ้อนกับไข่ค่ะ พาคุณผู้ชมมาอีกแล้วกับช่วงอร่อยตามตรอกบอกเลยว่า
อร่อยตามตอบบอกเลยว่าจึ้งจึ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 ง
วันนี้เช้าเช้าแบบนี้กำลังดีดกันอยู่คุณผู้ชม
เต้น
แต่ว่าต้องบอกวันนี้แหละว่ามากันที่ตลาดสามย่านนะคะ
ใช่
เป็นตลาดที่มีความแบบเก่าแก่ แต่ว่าร้านเนี่ยต้องบอกว่ามีแต่ร้านดีๆ ร้านเลิศๆทั้งนั้น
เรียกว่ามาอัปเดตร้านกันหน่อยละกันค่ะว่าตอนนี้มีร้านอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็มีเมนูไหนเนี่ยที่มันเตะตาต้องใจเราบ้าง
ค่ะ ถามใครก่อนเคยมาที่นี่ก่อนหรือเปล่า
เคยมาตอนที่เขายังไม่ได้รีโนเวทใหม่
อ่าเอาจริงๆนี่ไม่เคยมาเลย
เออ
เดี๋ยวจะมาดูกันว่าร้านอร่อยเนี่ยมันจะเยอะสักแค่ไหนที่นี่
มีของฝากให้ซื้อกลับด้วย
เฮ้ยมีของฝากด้วย
ได้งั้นเราไปหากันดีกว่าว่ามีอะไรให้เรากินกันบ้างวันนี้
ไปค่ะ คุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านเกี๊ยวเก๊าอาหารตามสั่งค่ะ สวัสดีพี่ออสค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ออสเนี่ยคือเจ้าของร้านนะคะ ถามพี่ออสนิดนึงดีกว่าสำหรับร้านเกี๊ยวก๊าวเนี่ย
อืม
จุดเด่นของเรามีเมนูอะไรที่แบบว่าคนมาเราต้องสั่งบ้าง
อืม
ก็แนะนำเป็นผัดไทย
ผัดไทย
ใช่
เรียกว่าคนสั่งเยอะที่สุดอย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับ เยอะที่สุดครับ แล้วก็เป็นเมนูหมูกะปิ
หมู
ค่ะ
นะครับใช่
กะปิ
ก็ค่อนข้างหาทานยากครับ แล้วก็จะมีไข่ข้นปูคั่วพริกเกลือนะครับ
อืม
มีแต่เมนูน่ากินเนาะเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยหันหลังไปคือเมนูแล้วแบบภาพน่ากินเยอะมากๆ
ใช่ เยอะมากที่ร้านคือมีประมาณกี่เมนูเหรอคะ
เป็น ร้อย ได้ครับ
โอ้โหคือสามารถแบบว่าทำตามสั่งได้เป็นร้อยเมนูเลย
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวไข่กับอ้อนจะขอลองเมนูจากเกี๊ยวเกากันหน่อยวันนี้ขอขอบคุณพี่ออนมากค่
ได้
ขอบคุณค่ะ
ะ
มาแล้วค่ะแต่ละเมนูนะคะของร้านเกี๊ยวก๊าวอาหารตามสั่งค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเริ่มเลยดีกว่า
ที่พี่ออสบอกเมนูเนี่ยคือเมนูที่คนสั่งเยอะที่สุด
อ่า
อ่ะเรามาลองเลยไหม
โอเคเธอบีบมะนาวไหมฉันบีบให้
ได้เลยอ่ะเดี๋ยวฉันบีบเธอคลุกเลย
อ่าโอเคได้
ชิบชิบชิบอาจจะมีความเปรี้ยวของมะนาวแล้วก็ความเค็มของมือเรานิดนึง
อ่ะคลุก
หุยหอมมาก
จริงหอมมาก
หอมถั่วด้วยผัดไทยของเขาเนี่ยเขาจะผัดแบบว่าฉ่ำๆเนาะหมูแล้วหมูกรอบเขาก็ฉ่ำ
เราให้หมูกรอบแบบชิ้นใหญ่มาก
ๆหอมอ่ะ
เป็นยังไงรสไหมหมูกรอบชิ้นใหญ่
เธอกัดหนังปะกรอบแบบกรึบกรึบอย่างเงี้ยนะ สมคำร่ำลือหอมคั่วกระทะไม่เลี่ยนเลยคุณผู้ชมผัดไทยอันนี้อร่อยมากๆค่ะ
แต่ว่าทุกอนูอ่ะมันมีรสชาติแล้วมันเข้มข้นนะคะ
อืมไม่เหนียวไม่เหนียวเคี้ยวง่ายแน่นอน
ดี
เดี๋ยวอร่อยมากนะ
ออกต่อ
หมูทอดผัดกะปิ
ใช่แล้ว
นี่เมนูนี้ขออนุญาตบีบมะนาวให้มันแบบว่ามีความอุ๊ย มีเม็ดลงไปด้วย
เขาก็จะมีทั้งพริกสดแล้วก็มีหอมแดงมาให้ทานคู่กันนะคะ
ค่ะ รวมไปถึงผักที่เป็นเครื่องเคียงด้วย
อุ้ยพอบีบมะนาวลงไปแล้วหอมเลยอ่ะ
หอม
อุ้ยขอบคุณค่ะ
คือเอาจริงๆนะตั้งแต่มานั่งร้านนี้นะ
อืม
รู้สึกว่าร้านเนี่ยยังไม่ว่างสักทีเลย คือต้องมีผัดมีคุยมี ตลอด
โอ้ my god นี่คือทำข้าวกล่องส่งเยอะมากคุณผู้ชม
ค่ะสมมติว่าจริงๆใครที่อยู่แถวๆนี้นะคะแถวๆสามย่านแถวๆในเมืองแบบนี้อยากจะมีอีเวนต์หรือว่าที่จะต้องสั่งอาหารข้าวกล่องเนี่ยจริงๆแนะนำเลยนะร้านนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆนะคะ
อืม เออ อร่อยด้วยอ่ะนี่ ชิมนะคะ อืมดีมากเห็นชิ้นหมูอะคิดว่าน่าจะเป็นหมูที่มีความแห้ง
อืม
แต่ว่าอันนี้ไม่แห้งเลยเนื้อแบบชุ่มฉ่ำแล้วก็แบบ
ค่ะ
มันแบบนุ่มอ่ะคุณผู้ชมเหมือนกินคู่กับพริกสดหอมแดงคือ สุดยอด
ใช่มากันที่เมนูสุดท้ายนะคะสำหรับข้าวไข่ข้นเนื้อปูกับไข่ปู
ได้แล้ว เต็มโปะข้างหน้าไข่แบบนี้เลยนะคะ ว้ายน่ากินมากตักให้
จริงๆข้าวไข่ข้นปูเนี่ยก็เป็นเมนูที่เราอาจจะเห็นบ่อยๆแต่พอเขาใส่ไข่ปูมันดูมีความพิเศษกว่าที่อื่นเลยเนาะ
อืม ใช่อืม
ขออนุญาตใช้อ่อมน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย อร่อยมาก
ยังใจเย็น
เอาเหรอ
โอ้โหเราล่าซีฟู้ดอะ คือถ้าไม่บอกว่าเป็นร้านอาหารตามสั่งนี่ไข่ไม่เชื่อนะ
อุ๊ยไข่ข้นดีมากไข่ข้นเขาแบบว่าไม่เลี่ยนเลย
คือเขาคั่วมาดีมากเลยค่ะมันเป็นการคั่วแบบแห้งๆ
อืมแซ่บนะเอาจริงๆเป็นเมนูที่แซ่บนะตอนแรกไม่คิดว่ามันจะเผ็ดแต่ว่าพอกินแล้วรู้สึกแซ่บมากๆดีมาก
คู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ อืม อร่อย
เรามากินหลายๆเมนูนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นเมนู
อืม
signature ของร้านเกี๊ยวก๊าวอาหารตามสั่งบอกเลยค่ะว่าร้านนี้อร่อยมากร้านเกี๊ยวก๊าวอาหารตามสั่งสามย่านนะคะตั้งอยู่ในตลาดสามย่านค่ะ
อร่อยมาก ร้านเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เจ็ดโมงตรงจนไปถึงสี่โมงครึ่งเลยค่ะสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ค่ะ
เช้าๆแบบนี้นะคะเราจะกินอาหารตามสั่งแล้วเราจะไปพลาดน้ำเต้าหู้ได้ยังไง
อืม ถูกต้องซึ่งจะบอกว่าเมื่อกี้คือเดินแวบไปแวบมาคือได้กลิ่นหอมๆของน้ำเต้าหู้มาแล้วด้วยค่ะ
เออเดินถัดไปนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะเดี๋ยวไปกินกัน และตอนนี้นะคะเราอยู่กับตัวจริงเสียงจริงค่ะเจ้าของร้านอิ่มอร่อยซอยมิ้วสวัสดีพี่บอลค่ะ
สวัสดีค่ะไข่เห็นว่าเมนูเยอะมากๆอยากรู้ว่า signature ของร้านเราคืออะไรล่ะคะพี่บอล
เอ่อเป็นน้ำเต้าหู้เครื่องทุกอย่างครับ
แล้วเครื่องเรามีกี่เครื่องเหรอคะ
ทั้งหมด ยี่สิบเก้า อย่างครับ
โอ้โหเยอะมาก
น้ำเต้าหู้เครื่องทุกอย่างใช่ไหมครับ มีทั้งหมด สิบสาม อย่างครับ ก็คือในราคา ยี่สิบห้า บาท
ถูกมาก
นอกจากเมนูน้ำเต้าหู้เรามีเมนูอย่างอื่นไหมคะ
ก็จะเป็นแนะนำเป็นเอ่อน้ำเต้าหู้ปั่นครับเอ่อเต้าทึงน้ำลำไย
อ่า
แล้วก็ถั่วปั่นห้าสีครับ
เออพูดขนาดนี้แล้วอยากจะลองทุกเมนูเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปลองหน่อยนะคะ
ค่ะ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
ค่
ะ
ครับ
ะ นี่
ได้มาแล้ว
คนกำลังจะ healthy แบบเรานะคะ เหมาะมากกับเมนูที่เราถือกันอยู่ของอ้อนเนี่ยคือเมนูถั่วปั่นห้าสีในนี้นะคะ
ใช่แล้ว อืม
มีวัตถุดิบทั้งหมด เจ็ด อย่าง ต้องบอกว่าคุ้มมากๆ
ส่วนของไข่นะคะ เป็นน้ำเต้าหู้ปั่น ซึ่งด้านบนก็สามารถแบบเลือกท็อปปิ้งแบบนี้ได้เลย
คุ้มมากๆขอชิมกันก่อนเลยอ่ะ
มาเราชนกันหน่อยนะ
ไป เชียร์ค่ะ
อืม
เป็นไง เป็นไง
ก็คือน้ำเต้าหู้เข้มข้นมากเลยค่ะ
อืม
ได้กลิ่นถั่วเหลืองแบบชัดเจนมาก
อืม
เขาสามารถเลือกความหวานได้ด้วยนะคะ แบบอยากใส่น้ำเชื่อมหรือว่าไม่อยากใส่เลยอะไรเงี้ยก็ได้หมด อร่อยนะ
ใช่ ส่วนของอ้อนนะคะ เป็นเมนูถั่วปั่นห้าสี ต้องบอกว่า
อืม
หวานน้อย กลิ่นถั่วของเขาหอมมากๆ เพราะว่าวัตถุดิบของเขาเนี่ย
อืม
มันถึงอ่ะ เขาทำถึงจริง
อืม คุณผู้ชมคะ นอกจากถั่วมันเชื่อมที่ไข่ใส่แล้วเนี่ยยังมีพวกวุ้น มีสาคูมี
มีลูกเดือย
เม็ดแมงลักอุ้ยแล้วเขามีฟองเต้าหู้ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบกินฟองปกติ
มี เออเออ
อันนี้คือมีให้เลือกเลยเอาไว้แบบเคี้ยวหนึบๆ อีกหนึ่งเมนูที่ไม่อยากให้พลาดนะคะ นั่นก็คือเต้าถึงน้ำลำไยนั่นเอง ซึ่งจริงๆเขาเลือกได้ด้วยว่าจะเป็นน้ำรากบัวหรือว่าเป็นนมสด
ค่ะ จานนี้เท่าไหร่รู้ไหมเธอ
เท่าไหร่
สี่สิบบาทจ้ะ
ว้า
สี่สิบบาท
จริงเหรอ
จริง
แล้วเครื่องแน่นแบบว่าไข่พยายามเอาช้อนยัดลง <laughs> ช้อนไม่ลง
ๆมันไม่ได้ มันแน่นเกิน
คืออยากให้คุณผู้ชมดูว่าแบบว่ามันเยอะมากค่ะ นี่สมหวังสมหวัง
ค่ะ เออ อ่ะฉันขอ
ชิมนะคะ อืมสดชื่น
น้องหวานหวาน
อืม
เมื่อกี้กินข้าวโพดกับลูกชิดไป อร่อยมาก
อืม
ลูกชิดแบบนุ่มๆ ได้เคี้ยวหนึบๆนิดนึง
อืม ไม่ได้หวานมากค่ะคุณผู้ชม
ติดอิดเลย
มันไม่ได้หวานแหลม
อืม
หวานแล้วมันแบบละมุนกลมกล่อมดีนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องเยอะๆอะคือเลือกตามชอบได้เลยนะคุณผู้ชม
อืม
เพราะว่ามีมีเครื่องให้เลือกเยอะมากๆจริงๆสำหรับใครที่ไม่ชอบกินเมนูเย็นๆนะคะ
อืม
เมนูร้อนก็มีเหมือนกันซึ่งจะบอกว่านี่ใส่แก้วมาแบบนี้แต่ว่า
ค่ะ อืม เครื่องแน่นมาก
เครื่องแน่นมากชม
กินง่าย มีความกินง่ายนิดนึง
อ่า
โอ้ยเลยเหรอ
<laughs>
ยืนตรงเนี้ยได้กลิ่นความหอมของน้ำเต้าหู้แบบตีเข้าหน้ามาเลยคุณผู้ชม
อืม ใช่คือหอมมาก ปกติแล้วบางร้านที่ทำแบบน้ำเต้าหู้อาจจะแบบไม่ได้มีกลิ่นที่แบบว่าหอมขนาดนี้นะคะ
ค่ะ อ่าขอตักด้วย
อันนี้คือดูเข้มข้นมากตั้งแต่กลิ่นเลย
หนึ่งสองสาม
มันดูสุขภาพดีมากเลยอะ
จริง เช้าๆมันต้องแบบนี้แหละ หืม หอมกลิ่นน้ำเต้าหู้เขามาก อันนี้เป็นแบบไม่หวานเลย
มาก อืม
รู้สึกว่าแบบว่าพอกินแล้วเนี่ย คือมันมีความหวานของพวกเครื่องมากกว่าที่มันมาเมื่อกี้กินแปะก๊วยไปก็คือดีมาก
อืมอืมอืม แต่ใดๆเลยคือไข่อะชอบน้ำเต้าหู้กลิ่นแบบนี้มาก เพราะว่ามันมีกลิ่นถั่วเหลืองชัดเจน
ๆค่ะ
มันรู้สึกว่ากินแล้วมันเข้มข้นอะ
อืม ถือว่าเราได้ลองไปทั้งหมด
อืม
สี่ เมนูที่เป็น สี่ เมนู signature ที่ต้องมาสำหรับร้านนี้นะคะ อิ่มอร่อยซอยมิ้วค่ะ บอกเลยว่าทุกเมนูเนี่ย อร่อยมาก
อร่อยมาก
สำหรับร้านอิ่มอร่อยซอยมิ้วนะคะ ตั้งอยู่ในตลาดสามย่านค่ะ
เปิดทุกวันนะคะ เวลา หกโมงเช้าจนไปถึง สามโมงตรงเลย
อืม
สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง หรือว่า ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด แปด สี่ นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ และความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปอร่อยกันต่อนะคะ
อืม
ที่ช่วงหน้าไปชมที่มหกรรมนิยายค่ะ ใกล้ๆนี่เองใกล้ๆกับตลาดสามย่าน เพราะเราจะไปกันที่สามย่านมิตรทาวน์ไปเจอกับเชฟปอ
อ่า
แล้ว
และเชฟอ้อนหรือเปล่า
อ่าอยากรู้
อยากรู้
เดี๋ยวพาไปชมกันช่วงหน้าค่ะ